โครงการ ซี พี เอฟ อิ่มสุข ปลูกอนาคต ให้กับเด็กนักเรียน และราษฎรทั่วไป ชุมชนที่อยู่รอบๆกับโรงเรียน อุโมงค์บวบ เพื่อการเรียนรู้เกี่ยวกับผักปลอดสารพิษของโรงเรียนบ้านกระเทียม โครงการ ซี พี เอฟ อิ่มสุข ปลูกอนาคต
ครับรถเตรียมพร้อมแล้วนะครับโอเค
โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ นายไกรสร กองฉลาด เป็นประธานในพิธีเปิด
จริงๆแล้วอย่าขายแต่หมากมันนะขายหมากไม่รวยหรอก
ครับ
จริงต้องทำกิ่งเป็นเด็กต้องหัดตอนได้
ครับ ครับ
เพราะว่าอ่ามันมันต้องเอามะนาวมาลงขยายได้เวลานะเอาไปขาย
ครับ เพราะเราจะอยู่โซนทางนู้นอยู่โซนมะนาว
เชื่อถามซีดีดิซีดีก็เล่นเรื่องเมล็ดพันธุ์อ๋อ
นี่คือสวนถั่ว ผู้ว่าสุรินทร์เยี่ยมชมสวนถั่ว
ไอ้เครื่องเครื่องดื่มบำรุงกำลัง
ผู้ว่าจังหวัดสุรินทร์นายไกรสรกองฉลาดได้เดินชมแปลงผักปลอดสารพิษที่ปลูกโดยเด็กนักเรียนของโรงเรียนบ้านกระเทียม ตำบลกระเทียม อำเภอสังขะ
พันแป้นพิจิตร
เป็นผู้ปลูกดูแล
ทำกิ่งขาย
ครับครับผมครับจะต่อยอดต่อครับ
มันจะได้ได้ได้เงินเยอะ
ครับ
เยอะกว่าขายแล้วถ้ามัน
อ่าหนูเล่าให้ท่าน
อืม
และในขณะนี้นะครับท่านประธานพิธีนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านได้เยี่ยมชมทั้งสิบ
อ่าขอบใจมากลูกเก่งมาก
ฐานนะครับ
ว่ายน้ำค่ะ เพื่อเป็นศูนย์ว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดค่ะ
ขายแล้ว
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นายไกรสรกองฉลาด เป็นประธานเปิดร้าน
ครับขออนุญาตครับสื่อมวลชนครับ
อิ่มสุข ในโรงเรียนบ้านกระเทียม
ขออนุญาตทำท่าตัดก่อนนะครับขออนุญาตทำท่าถ่ายภาพก่อนนะครับ
อ่าอ่าสักครู่สักครู่
ครับเรียนเชิญท่านผู้ว่าพร้อมนะครับสื่อมวลชนท่านผู้ว่าจะตัดแล้วนะครับ
สาม
สามสองหนึ่ง
สอง สิบ
ขอเสียงปรบมือนะคร
ร้านอิ่มสุขโรงเรียนบ้านกระเทียมนะครับ วันนี้ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ได้เดินชมร้านอิ่มสุข และได้มอบป้ายให้กับผอ.โรงเรียน บ้านกระเทียม
ป้ายนะครับ ปศุสัตว์โอเคนะครับ ที่เราได้รับรับรองจาก ปศุสัตว์นะครับปศุสัตว์โอเคปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคนะครับ ซึ่งร้านนะครับก็มีการตรวจประเมินนะครับ จากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนะครับ ซึ่งเอกสารนี้
พนักงานบริษัท ซี พี เอฟ นำสินค้า พวกไส้กรอก ลูกชิ้น มาแจกจ่ายให้กับเด็กนักเรียนและพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานด้วยนะครับ